ถ้าท่านแต่งงานกับลำ ลำก็จะกลายเป็นคุณหญิง
นี่แกไม่รู้ไม่เข้าใจหรือไงผู้หญิงที่นอนกับใครง่ายๆเนี่ย เขาไม่เรียกว่าเมียหรอก
นี่แม่เคยคิดเข้าข้างลำบ้างไหมเนี่ย ที่ลำทำทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อชีวิตลำกับแม่นะ
แกไม่ได้ทำอะไรเพื่อแม่หรอกนะแกทำเพื่อตัวแกเองนั่นแหละ แล้วแกอย่าบอกนะว่าแกมีปมอะ แค่เป็นลูกคนใช้ไม่ได้ทำให้ใครไม่มีศักดิ์ศรีหรอกนะลำ จำคำแม่ไว้นะ ไอ้คุณค่าของคนเนี่ย มันไม่ได้อยู่ว่าพ่อแม่มีอาชีพอะไรหรอกนะ มันอยู่ที่ว่า ตัวแกนะทำยังไงทำอะไร ต่อให้เป็นอภิมหาเศรษฐีอะ แต่ว่ามีลูกทำตัวแบบนี้นะไปนอนกับใครก็ได้ไม่เลือกหน้าเลยไม่รู้ว่าลูกเขาเมียใครอะ มันก็ไม่มีคุณค่าต่อให้รวยขนาดไหนก็ไม่มีคุณค่า